ในแลงของมื้อนี้หลังจากที่มาจากไร่จากนาค่ะพี่น้องนะคะ มานั่งเซาเมื่อยนะคะน้องมะนาวออกมาให้สอนการบ้านค่ะพี่น้องนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนยุงก็หลายหลายค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็เลยสุมไฟในกาบบักพร้าวค่ะพี่น้องนะคะ มานั่งสอนการบ้านน้องมะนาวคราวหนึ่งจากนั้นก็ไปกินข้าวแลงข้าวแลงของเฮาในมื้อนี้เป็นตำขนมจีนเด้อค่ะเด้อนะคะ คิดอยากมาแต่โดนแล้วเอิ้นน้องมะนาวมากินนำคือว่าล่ะค่ะพี่น้องช่วงนี้เป็นช่วงที่บักม่วงมาหลายนะคะพี่น้องนะคะพอเก็บบักม่วงมาไว้นะคะหม่องโต๊ะกินข้าวนะคะ คนก็มานั่งตารางปูสาดนั่งกินค่ะพี่น้องนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆตำซั่วของเฮาในมื้อนี้กินกับผักลวกนะคะพี่น้องกินผู้เดียวค่ะพี่น้องเอิ้นลูกมากินนำเพิ่นก็บ่กินค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็พากันกินแบบง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนลูกๆเพิ่นก็กินก่อนหน้านี้แล้ว ตัดภาพมายามเช้าของมื้อใหม่ค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ก็ลุกขึ้นแต่เช้าๆนะคะ พี่น้องนะคะ หากับข้าวกับน้ำให้ลูกกินไปโรงเรียนน้องมะนาวเพิ่นก็เตรียมตัวของเพิ่นไปโรงเรียนมื้อนี้แม่น้องมะนาวให้เงินเพิ่นไปฝากนำห้าสิบบาทค่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็ดีใจว่าซั่นค่ะพี่น้องจากนั้นแม่น้องมะนาวจะมาเฮ็ดกับข้าวเช้าโดยการหมกปลาส้มก่อนที่จะไปส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนเฮาก็จะตัดใบตองกล้วยมาลนไฟก่อนค่ะพี่น้องนะคะ เวลาห่อหมกไปบ่ให้มันแตกหมกปลาส้มในมื้อนี้เป็นปลาส้มตลาดเด้อค่ะเด้อนะคะแม่น้องมะนาวก็ซื้อมาไว้ในตู้เย็นแต่หลายมื้อแล้วทรงว่าเจ้าของสิลืมละคือนะคะ พี่น้องเปิดมาพ้อก็เลยคิดอยากพอดีเลยบ่มีกับข้าวเช้ากินนำนะคะแม่น้องมะนาวก็จะมาหมกปลาส้มตัวนี้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เป็นปลาส้มตลาดปลาส้มถุงนี้ราคายี่สิบห้าบาทค่ะพี่น้องนะคะซื้อจากร้านค้าในชุมชนหรือว่าในหมู่บ้านของแม่น้องมะนาวเองค่ะพี่น้องนะคะเฮาก็ทำการหมกเลย การห่อก็ห่ออันพับไปพับมาพับหน้าพับหลังค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นเฮาก็ไปย่างไฟอ่อนๆไปถึงไฟกลางๆค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็ดังไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะเฮาก็จะทำการย่างทิ้งไว้ค่ะพี่น้องนะคะ ส่วนมากแล้วการย่างในใบตองแบบนี้แม่น้องมะนาวจะใส่ใบตองสามชั้นนะคะพี่น้องนะคะ เวลาย่างอิหยังก็แล้วแต่นะคะบ่ให้มันไหม้แม่น้องมะนาวก็จะย่างทิ้งไว้ก่อนค่ะพี่น้องนะคะเอาเอาฝาหม้อปิดไว้ก็ดีค่ะพี่น้อง จากนั้นก็ไปส่งน้องมะนาวไปโรงเรียนนะคะ หลังจากที่กลับมาแล้วเฮาก็มาเมืองต่อนะคะหมกของเฮาก็พลิกไปพลิกมา สองสาม รอบนะคะก็สุกแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาเปิดเบิ่งปลาส้มนำกันค่ะพี่น้องว่าหน้าตามันเป็นตากินบ่นะคะนี่เปิดใหม่ๆร้อนๆกลิ่นเพิ่นก็หอมๆค่ะพี่น้องนะคะ เปิดออกมาแล้วนะคะปลาส้มของเฮาก็เป็นตากินตากินค่ะพี่น้องควันห่วยๆเป็นตากินบ่พี่น้องนะคะ ผู้ใดอยากก็มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินปลาส้มนำกันนะคะ เป็นกับข้าวเช้าที่แม่น้องมะนาวกินผู้เดียวบ่มีผู้ใดญาติค่ะพี่น้องนะคะเฮาแกะออกมาแล้วเฮาก็จะเอามาใส่จานค่ะพี่น้องนะคะแม่น้องมะนาวก็จะไปหาบักพริกโดดมากินนำอย่างเดียวแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้องกับข้าวเช้าของแม่น้องมะนาวในมื้อนี้นะคะ มันเป็นอีหยังที่แบบว่ากินง่ายอยู่ง่ายสุดๆค่ะ
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน ส่งลูกส่งเต้าไปโรงเรียน
ส่งลูกเต้าไปโรงเรียนเสร็จแล้วก็มานั่งกินแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องผู้เดียวนะคะ ผู้เดียวก็แซ่บอยู่เด้อนะคะคันแม่นว่าพี่น้องมากินนำกันแฮ่งแซ่บช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยมีเวลาลงคลิปปานใดค่ะพี่น้องนะคะ แต่แม่น้องมะนาวคิดว่าพี่น้องก็น่าจะบ่ได้คิดฮอดอิหยังดอกเพราะว่าแม่น้องมะนาวก็บ่ได้เป็นคนที่ดังอิหยังมากมายนะคะ พี่น้องแต่ว่าเฮาเฮ็ดไปเฮาก็อยากมีรายได้นะคะบ่มีคอนเทนต์หยังก็เป็นคอนเทนต์บ้านๆนะคะ พี่น้องที่สามารถนำมาถ่ายทอดสู่พี่ตอนน้องให้เบิ่งแบบวิถีบ้านๆจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะพี่น้องนะคะซอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะคะ พี่น้องนะคะคอมเมนต์ให้แน่ค่ะพี่น้องนะคะ คลิปของเฮามันจะได้เปิดค่าการมองเห็นขึ้นหน้าฟีดนำเพิ่นนะคะ พี่น้องนะคะก็อยากมีรายได้อยากมีเงินเบิกคือเขาเจ้าทุกๆเดือนคือจั่งครีเอเตอร์นะคะ ถึงบ่น้อยบ่หลายนะคะก็ขอให้ได้เบิกเนาะ